ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ฟังแล้วขนลุกซู่ สามราศี จุดธูปได้สามตัวตรงๆ ผีผลักให้รวย ดวงเศรษฐี สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ บอกเลยว่ารวยเละ อันดับหนึ่ง สำหรับชาวราศีเมษ หลังจากที่ดาวพุธยกย้ายราศีไปแล้ว ชีวิตของชาวราศีเมษก็ดีขึ้นทันตาเห็น มีความเจริญก้าวหน้า ประสบความสำเร็จ ทั้งการงานและการเงิน แถมมีเกณฑ์ มีผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชาคอยสนับสนุนอีกด้วย ส่วนดวงการเงิน มีโอกาสที่จะได้ลาภจากความอุตสาหะหมั่นเพียร ส่วนลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็มีโอกาสพอหอมปากหอมคอ หรือวาสนาใครดี อาจจะถูกสามตัวตรงๆก็เป็นได้ ชีวิตจะพลิกผัน จากใครเคยมีปัญหา หรือทุกข์ยากลำบากใจ หลังจากนี้ดวงฟ้าเปิด มีโอกาสร่ำรวยเป็นเศรษฐีใหม่ แบบที่คุณไม่ทันคาดคิดเลยทีเดียว อันดับสอง ชาวราศีเมถุน ดวงชะตาของชาวราศีเมถุน มีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่กำลังได้รับผิดชอบอยู่ หากทำธุรกิจส่วนตัวจะสามารถประกอบการได้ดีเยี่ยม หรือมีโอกาสวางแผน หรือขยับขยายกิจการในช่วงนี้จะเกิดผลสำเร็จ มีโอกาสได้ผลกำไรหลักแสนถึงหลักล้าน ส่วนดวงการเงินช่วงนี้ดีมาก หากมีความขยันและตั้งใจจะสามารถตั้งตัวได้อย่างรวดเร็ว หรือช่วงนี้เป็นเกณฑ์มือทอง หยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทองไปหมด ชีวิตจะพลิกจากร้ายกลายเป็นรวย โอกาสรวยมาเยือนถึงหน้าบ้านแล้ว อันดับสาม ชาวราศีธนู ดวงชะตาของชาวราศีธนู ถือว่าดีมากถึงมากที่สุด สำหรับหลังจากกลางเดือนนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาจะมีความเจริญก้าวหน้า ประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง แต่อาจจะต้องเหนื่อยถึงจะประสบความสำเร็จ ต้องทำด้วยตัวเองทุกอย่าง ผลตอบแทนจะหายเหนื่อยเลยทีเดียว เงินแสนเงินล้านเต็มบัญชี เทียบได้กับความสำเร็จที่คุณได้ทำมานั้น จะมีเกณฑ์ที่จะรวยด้วยลำแข้ง โอกาสลาภลอยมีเข้ามาเช่นเดียวกัน ใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีลุ้นรางวัลใหญ่ อาจจะเปลี่ยนพลิกผันกลายเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดงก็เป็นไปได้ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ